ยัง
ยังเหรอ
โทรบอกแล้วว่าเพื่อนไปแล้ว
ขอบคุณนะคะสิบสองล้าน ไลค์
เอาหอย
นี่จังหวัดพิษณุโลก
ไอ้ที่พักของปุ๊กอะห้องใหญ่
ถ้าอยู่มุมกลางๆก็จะให้นั่งถ่าย เพราะว่ามันจะบัง บังคนด้านหลังเนาะ อันนี้อยู่ด้านข้าง
ห้องโน้ตเจม ไหว้พระอยู่ไหว้พระ จ้าจ้า ตำไปเลยตำไปเลย
ตำรอเลย
ตำรอเลย
ปูปลาร้าปูปลาร้าด้วย
ปูปลาร้าด้วยปูปลาร้าด้วย
ปลาร้าตอนปลาร้าตอน
ไม่เซ็งแล้วไม่ เออ ไม่ไม่ไม่นานแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เออเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ปลาร้าตอนนะคะปลาร้าตอนด้วย
เจมเพื่อนเพื่อนก็ไปถึงยังมันจะมีรถเก๋งอยู่คันนึงเจม ไม่ได้ยินแล้วแม่ครัว
อ่ะแม่ครัวแม่ครัวก็ทำอาหารรอแล้วนะคะ อันนี้จังหวัดพิษณุโลกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้อมก็จะ ไลฟ์ไม่นานก็จะประมาณว่าออกไปก็ ไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุดเนาะ ก็จะนี่ทำไฮไลท์ เดินค่ะ เชิญนะคะบรรยากาศรอบๆเข้ามาจะมีพัดลมตัวใหญ่ๆนะคะไม่มีร้อนเลย เย็นมาก คุณพัทรคุณโนรีขอบคุณนะคะสาวเมืองสิงห์ขอบคุณนะคะ ก็ หลายปีแล้วไม่ได้มาไหว้
ไหนทำไม
อ้าว แล้วเอาคืนไม่ได้ ต่างชาติก็เข้ามาเยอะนะคะ แล้วย่อลงยังไงล่ะคะเนี่ย นี่ย่อลงแล้วนะคะ ฝรั่งเยอะมากเลย ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยไม่ได้ทักเป็นรายบุคคลนะคะขอบคุณคุณช่างบอยด้วยสาวน่าน สาวสะใภ้น่านเห็นหมดเลยเห็นหมดเลยนะคะน้องบูมจ้าจ้าจ้า ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ต้อมก็จะออกแล้วก็จะขึ้นรถต่อก็จะลงไลฟ์ประมาณว่า
ถ่ายภาพนั่งลงถ่ายไหมครับ
เรามาไหว้ตรงไหนที่สวยๆก็ ไลฟ์ถ่ายทอดให้ดู ตอนแรกว่าจะทำคลิป ขออนุญาต
นี่
ไหนออกทางนี้ ออกทางนี้แล้วผ้าถุงไปเปลี่ยนตรงนู้น ก็ให้ นี่ทางออกนะคะ ก็ พอดีใส่กระโปรง เป็นชุดมาเขาก็ให้ใส่ผ้าถุงนะคะ ของของต้อมมันสั้นกว่าของพี่ไงพี่ ของต้อมสั้นกว่าไง เขาเลยบอกว่าให้ใส่ผ้าถุง ขออนุญาตถ่ายมาทางนี้ ขอบคุณนะคะสิบห้าล้านไลค์ นี่คือทางออกทางออก คนเยอะมาก ผ้าถุงเอาไปเปลี่ยนตรงเอาไปคืนตรงไหนอะ คืนที่เดิมใช่ไหม ดูเราใส่ผ้าถุงดิ
เอาได้เลยค่ะ ถ่ายรูปตรงไหนครับถ่ายแล้วได้เลยครับ
ไม่ได้
ถ่ายได้ยังครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายไหมล่ะไปนั่งถ่ายแป๊บเดียวสามนาทีก็ได้ลูก เดี๋ยวผมพาไปยังไม่ต้องถอด
คนคนแน่นไหม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ครับ
โอเคเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนนะ เอาต้องใส่นินไปเนาะ
อ่าจ้ะ เดี๋ยวจัดให้
ใบเท่าไหร่
เก้าเก้าเอง
ใบขนาดไหน
ขนาดเนี้ยที่โชว์เนี่ย
ไม่มีกรอบใช่ไหม
ประกอบด้วยอะไรด้วยจะเป็นร้อยเก้าเก้าถ่ายรูปมาดูก่อนถูกใจก็ใส่ทีหลัง
ขออนุญาตลงก่อนนะคะ